แล้วโดนแล้วทำมึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่มันเป็นการ์ด
ค่ะ
การ์ดกิฟต์ได้ปะวะ
ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยบอส
เอ้า
การ์ดเนี่ยผมได้มาใบหนึ่ง
เฮ้ยลุงเก็บไว้ขายเก็บไว้ขาย
ค่ะ
แลกแฟชั่น
ตัวอะไรเนี่ย
ได้ปะวะ
ตัวอะไรพี่ลำเดี๋ยวปตีเอาเลยหนูเองค่ะ ได้หรอ
สลีปจำได้
ไม่ใช่นี่น้องสาว
หนูไงหนูไงนี่ หนูชื่อสเวนหนูชื่อสเวนหนูเป็นเด็กอายุ12ละอ้อหนูละอ้ออยาเดะยาเดะยาเดะแบบนี้อะค่ะนี่เลยนี่เลย
อ๋อ อ่ะ
นี่ไง
งั้นแฟน
เอ้าพี่ลำทีมหนูไหมเนี่ย
บอกว่าขอของขวัญหน่อย
ของ
แฟนบอยไม่อยู่ก็ล่าเริงได้มีแค่น้องถูกไหม
ไม่เจอหนูตั้งนานอ่ะทีมหนูทำไมนะ
ยังไม่มาแล้วนะเขาจะเล่นแล้วนะเขาจะไอ้ไข่เสร็จยังไข่
ไอ้ถุงเสร็จยังเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไปนะครับกำลังงัดอยู่กำลังงัดอยู่รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอเคครับ
หนึ่งนะคะทุกคน
สภาพ
เออจริงบอส
ลุงตีได้กี่ทีทางสเตนอะลุงตีได้กี่ทีที่บอกอะ
น่าจะได้ทีนึงอะ อยู่เลย ของเขิงอะไรเงี้ยรวมๆก็น่าจะได้ทับพวกทับไฟเอเมอรัลก็ได้ทีนึงอะ
ตี
ก็ลองดู
ไปเดี๋ยวก็ติดเปล่าๆลุง
ไอ้เหี้ยพี่แจ๊ดอุตส่าห์ให้มาตีทีนึงก็ตีดู
นี่มันเรามาเป็นพ็อปดิพ็อปให้เขาแบบชุบกันอะ
เดี๋ยวกูจะได้แบบข้างหลั
ลุง ผมว่าลุงต้องโชว์ใช้อันนั้นเว้ย
อะไร
ใช้ไอ้นั้นอะไอ้นั้นอะ K69 อะ
ระบาพลังระบาพลัง
อย่างนี้เขาจะมีแบบมีคำพูดที่ว่าไอ้ไม้ปกติออกไม้บวกหนึ่งเข้าว่า
เออมี
พอหรือเปล่า
มีรออะไรอะ
อย่างนี้พี่กูก็ตกยุคเลยดิ
ร้านกลางชิวร้านกลางชิว
กลางมันครบไหม
โอ้เฮียทำมาตั้งนาน
มาพร้อม
ไอ้ร้านนี้ตีแล้วนะร้านนี้ตีแล้วนะ
โชว์ดีโชว์ดี
อย่าเพิ่งลุงไอ้ไข่ยังไม่เสร็จเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ออกมาแล้ว
เอาดิเอาดิเล่นดิเล่นดิ
ตั้ง5-6ก็ได้
มา
ครบแล้วครบแล้ว
เลย ของโกงต้อง
มาแล้วฮิเมนกอซอมาแล้วฮิเมนกอซอขึ้นแล้วว่าไว้เดียว
ค่ะอย่าตีหนูหนูเจ็บ โอ้ย
เสียงเหมือนสเวนมา
ดูดิดูดิฮิเมนกอซอขึ้นอ่ะ ฮิเมนกอซอ
สเวนมา
เนี่ย
ใคร
โคตรเอาไอ้เหี้ยเลือดไม่ลด
มาแทนเหรอ
เฮ้ยหัวแข็งด้วยดูดิ
เฮียคุยเอสอย่างเอา
อุ้ยดูดิ
เฮีย
ไม้บ้าจัดไม้บ้าจัด
รีบจบเกินมันเพิ่งชุบเร็วเขาจะไปร้านนู้น
มันจะไม่ตายนะ มันจะไม่ตายนะลุง
เฮียฮิวแมงกะซอว่ะ
ใช่ไหม
ร้านแพ็คมาไอ้กานามันบอกว่าเขาไปรอร้านแพ็ค
มากำลังไปเหรอ
เล่น
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
มันรันกันจังวะ
ตั้งแต่บ้านตรงที่
ลุงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยของใหม่ดีจัดดีจัดดีจัด
ฮิวแมงกะซอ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 บ้า
ของใหม่ดีของใหม่
บ้าขึ้นเลยเมื่อกี้
คิวผมอ่ะคิวผม
อะไรนะ
ใช่หรอ
คิวใครอ่ะ
ไม่ตายเลยหรอ
พี่สลีปไม่ใช่หรอ พี่สลีปไปพา
มา
เอาที่ก็ได้ก็ได้
เฮ้ยเงินแดงให้กู
ไป
เงินแดงมาเงินแดงมา
พี่ลำยังมาอมจะปะต้อยเลย
ทำไมอ่ะแล้วไม่อ่ะแล้วไม่อ่ะเป็นใครอ่ะแล้วเป็นใครแล้วเป็นใครแล้วเป็นใครฮะแล้วเป็นใครแล้วเป็นใคร
มึงรูปสุดท้าย
แล้วเป็นใครแล้วเป็นใคร
ขี้อม
หัวหลุมแรก
ขี้อมวายรถเต็ม
เอาไอ้เหี้ยรถเต็ม
วายรถเต็มวาย
รีบมารถคันนู้นไม่เหรอ
เอาแล้วเธอเรียนมาใครน่ะ
คันนู้นน่ะ
เอา
ทิ้งไว้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
โอเค
ลุงไปตีบวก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 อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
บอสไอ้เหี้ยโคตรมีผลอะเห็นปะเมื่อกี้
บ้าฮิวแมงกะซอขึ้นอ่ะเมื่อกี้
ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกคือขู่ให้เขาตกใจ
ฮิวแมงกะซอขึ้นอ่ะ
แค่เลิกเล่น
คือเมื่อกี้พวกไม่มีใครกล้าเข้ากูเลยอะกูทำทรงอะ
มีผลทางจิตใจมีผลทางจิตใจ
แต่พอเขาเอาไปใช้ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรด้วยว่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย